Part 2ค่ะ เอาล่ะนักเรียน วันนี้ครูมีเพื่อนใหม่สองคนจะมาแนะนำให้รู้จัก เชิญ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ไม่สบาย
สวัสดี
เป็นไงบ้าง
ฉันชื่อพิงกี้พายค่ะ ฉันชื่อเรนโบว์แดช ดูท่าแล้วนิสัยไม่ดีเนาะเรนโบว์ฟลาเวอร์ ใช่ใช่ เอาล่ะสองคนนี้เข้าไปนั่งที่ได้แล้ว ค่ะครู ไปเรนโบว์แดช รีบบอกคุณครูไปซิว่าเก้าอี้หมดอะ ก็ได้ก็ได้ คุณครูคะ พอดีว่าเก้าอี้มันไม่พอสำหรับให้สองคนนี้นั่งอะค่ะ เอาแย่จริง ถ้างั้นไปนั่งกับเพื่อนโต๊ะไหนก็ได้นะ ค่ะ ฉันขอนั่งกับสองคนนี้ก็แล้วกัน ส่วนฉันขอนั่งกับสองคนนี้ก็แล้วกัน โอ๊ย โทษจ้ะ ขอโทษนะจ๊ะ พิงกี้พาย เธอคงต้องไปนั่งโต๊ะอื่นแล้วแหละ พอดีว่าแบบโต๊ะฉันหนังสือเยอะแล้วก็กระเป๋าหนักด้วยอ่ะ มันคงไม่พอสำหรับเธอ ก็ได้จ้ะ
ผมรักเขามากนะ ผมรักออกจากลมหายใจเลยครับผม
พี่ขอนั่งด้วยนะ
ของผม
คงไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่า
ผมดีใจนะที่ได้มีโอกาสและโตโต้ใช้ชีวิตด้วยกันก็ได้
หนังสือหนูเยอะค่ะ ไม่เห็นเยอะเลย พี่มานั่งด้วยกันก็ได้นะคะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมไม่เคย
กระเป๋าหนูเต็มจริงๆนะคะ ก็ได้จ้ะ เฮ้ย
บอกลูกของเราด้วยว่าผมรักเขามากแค่ไหน
นี่เรนโบว์แดชมานั่งกับฉันได้นะ โต๊ะว่าง ขอบใจนะ
ขอให้เขารู้นะว่าเขาเกิดมาจากความรักอันบริสุทธิ์ของพ่อที่มีให้กับแม่ สอนเขาให้โตขึ้นมาเหมือนผมนะ เหมือนผมเนี่ยนะ ที่เคยเสียสละทั้งหมด
โอ้ยอย่ามาแทรกซิ
เพื่อเขาปกป้องแม่ของเขาด้วยชีวิตและทุกคนที่เขารักด้วยชีวิต
โอ้ยขอโทษ อย่ามาเบียด โอเค แล้วพิงกี้พายจะนั่งไหนแล้วนี่ แต่ไม่ต้องมานั่งตอนนี้นะพิงกี้พาย ทำไมล่ะจ๊ะ ของเต็มอะ พิงกี้พายมานั่งจ้ะ มานั่งตอนนี้เถอะ ก็ได้จ้ะ เมื่อพักกลางวัน เอาล่ะนักเรียนพักกลางวันแล้ว ครูไปก่อนนะ แล้วตอนกลางวันก็อย่าคุยกันล่ะ ไปกินข้าวกัน เพื่อนๆฉันขอนั่งกินข้าวด้วยได้ไหมโอ๊ย ไม่ได้ อ้าว พิงกี้พายมานั่งตรงฉันสิ อาจ้า อะไรนะ
เราชอบทำอะไรหลายๆอย่าง
ขอบใจนะทไวไลท์ไม่เป็นไรจ้า
ค่อยมากังวลทีหลัง
อ้าวพี่ทไวไลท์มาก่อนเหรอเนี่ย
บอกว่าจะไม่ทำแล้วนี่
ใช่จ้ะ
แล้วผมอีกแล้วนะ
อ้าวฉัน มากันแล้วเหรอเนี่ย
ไม่มีครั้งสุดท้ายอีกต่อไปขอแนะนำ
นี่
ช่วยดูแลและฟื้นบำรุงผม
ฉันขอนั่งด้วยได้ไหม
และช่วยป้องกันผมเสียในอนาคต
ไม่ได้อ่ะ
โดฟมูลติจีบโซลูชั่นเหนือกว่าเรื่องการฟื้นบำรุงผมเสีย สิวหายแล้วแต่หน้ายังหมองคล้ำ
ทำไมพวกนั้นถึงไม่ชอบเราสองคนล่ะพิงกี้พาย ฉันว่าพวกเขาคิดว่าเธอนิสัยไม่ดีนะ อาจจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว ไม่เป็นไรเป็นเพื่อนฉันก็ได้ ขอบใจนะทไวไลท์ไม่มีปัญหาจากเรนโบว์แดช ไม่ค่อยสบายเหรอ ใช่จ้ะแล้วทำไมเธอเสียงเปลี่ยนล่ะ อ๋อเมื่อกี้ฉันแบบมีความสามารถในการแอปเสียงนี่จ๊ะ อ๋อ ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ กินข้าวเสร็จกันหรือยังอะ เสร็จแล้ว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  งั้นขึ้นห้องกันเถอะ เมื่อเลิกเรียน นี่แอปเปิลแจ็ค ฉันว่านะเราควรจะทำอะไรหรือพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นคนที่ นิสัยดีนะ ใช่ใช่ เอาไงดีล่ะ แสดงความสามารถของเราให้ทุกคนดูไหม ยังไงล่ะ ก็เธอมีความสามารถในก็เธอมีความสามารถในด้านปาร์ตี้เธอก็จัดปาร์ตี้ขึ้นมาแล้วฉันก็จะทำท่าโซนิกเรนโบว์ เพื่อให้ทุกคนดูความสามารถของฉันทุกคนคงต้องอึ้ง และต้องยอมเป็นเพื่อนกับเราแน่ๆจริงจริงจริงด้วย ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะจัดงานเลี้ยงที่บ้านทไวไลท์ก็แล้วกันนะทไวไลท์อนุญาตโอ้ย จ้าจ้าจ้า เย็นนี้เลยนะไป จ้า ทไวไลท์ จ้าฉันขอจัดปาร์ตี้ที่บ้านเธอนะ ได้จ้าได้ โอเค ถ้างั้นไปละบ๊ายบายเจอกันที่บ้านเธอนะเฮ้ย เนี่ยเหรอบ้านของทไวไลท์ฮะ ฉันไป ปัดกวาด ก่อนแล้วก็ ไปทำอาหารเฮ้ยไม่สิเดี๋ยวให้แคนดี้ช่วยก็ได้นะ ปัดกวาดดีกว่าชุบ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 ก๊อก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  เข้ามาได้เลยจ้า เรียกฉันมาทำไมเหรอจ๊ะ ก็คือฉันจะเรียกเธอมาช่วยทำอาหารหน่อยนะจ๊ะแคนดี้ วันนี้ฉันจะจัดงานเลี้ยง อ๋อได้เลยจ้าเดี๋ยวฉันไปทำด่วนเลยนะ จ้า สวัสดีสไปซ์สวัสดีสไปซ์ อ้าวพิงกี้พาย สวัสดี ทรงผมเธอดูเปลี่ยนไปขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ใช่ละสิ ก็เรนโบว์แจ๊สทำท่าโซนิกเรนโบว์ทำให้ผมฉันเป็นแบบนี้เองแหละ จริงอะเหรอ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ย ไม่เชื่อต้องเชื่อแล้วแหละ เดี๋ยวฉันไปปัดกวาดเช็ดถูก่อน วันนี้ฉันจะจัดปาร์ตี้ให้สนั่นไปเลย อ้าว ฉันคงต้องเตรียมตัวไปช่วยจัดดีกว่า จืดๆโอ้ย ทไวไลท์มีหน้าที่ไปชวนทุกคนมานี่นะ ประมาณ2 ทุ่มทุกคนจะมาตอนนี้6:30แล้วนะจ๊ะ รีบๆกันหน่อย ได้เลยได้เลย ชุบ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  เมื่อปัดกวาดเช็ดถูเสร็จ เพื่อนเพื่อนก็เริ่มมากัน2-3 คน ก๊อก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  เอ๊ะ เข้ามาเลยจ้า ฉันมาแล้ว เธอไปไหนมาเนี่ยเรนโบว์แจ๊สทำไมไม่มาช่วยกันจัดกวาดเช็ดถู ก็ฉันไปซ้อมท่าโซนิกเรนโบว์มานี่ เอ้ย ช่างเถอะ แล้วทำไมแล้วล่ะกำลังมา มาแล้วจ้า ไหนล่ะจ้าเพื่อนๆ อยู่ไงไง เรียกฉันมาทำไมเนี่ยทไวไลท์ฉันรีบนะรู้ไหม เถอะหน้าแอปเปิ้ล
ลูกต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้
ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่าจ๊ะ ไม่หรอกจ้า แคนดี้กำลังทำอาหารอยู่ พวกเธอไปนั่งรอเถอะนะ แล้วทำไมฉันต้องนั่งรอด้วย ฉันต้องรีบไปขายของนะ ไม่มีเวลา เรนโบว์เอ้ย แอปเปิลแจ็ค ก็ได้ เฮ้ย ฉันไปดูทีวีรอก็ได้ เอาล่ะ เดี๋ยวพวกเธอจะทำอะไรก็ทำนะ ตอนนี้สกูทารูกับคนอื่นๆกำลังมา ฉันรอรับแขกให้ โอเค ฉันก็ไม่รู้จะทำอะไร เมื่อไหร่คนอื่นจะมานะ ก๊อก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 
พี่
โอ้ย เข้ามาจ้า
บวชให้ค่อยนึกถึงนะ
หนูเอง มีอะไรฮะพี่ทวายไร
บวชให้พ่อแม่ผมไม่ตายจากซะแล้ว
มีอะไรก็บอกมา
บวชให้บอสหายใจไวๆ
เฮ้ย ก็วันนี้จะมีปาร์ตี้ของพิงกี้พายไงล่ะ
นี่
ถ้างั้นหนูไม่อยู่นะหนูรีบอะต้องกลับไปซ้อมสเก็ตบอร์ดอีก
พี่อย่าลืม
ไม่ได้ ถ้าหากเธอออกไปพี่จะไม่นั่งข้างเธออีกเลย โห ก็ได้น่ะ แคนดี้กำลังทำกับข้าวอยู่นะ โอ๊ย ไปนอนรอก็ได้ เมื่อไหร่คนอื่นจะมานะ เข้ามาจ้า พี่ให้หนูมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่าคะพี่ทไวไลท์ วันนี้ พิงกี้พายจะจัดงานเลี้ยงนะจ๊ะ หนูไม่ว่างค่ะ หนูต้องไปเก็บแอปเปิล ให้ยายสวิต กลับมานี่เลยนะ โอ้ ไปนั่งรอเดี๋ยวนี้เลย ก็ได้ เข้ามาจ้า เปิดประตูให้ฉันหน่อย เฮ้ย เปิดให้แล้ว ขอบใจมากสัตว์ทไวไลท์แล้วนี่เรียกฉันมาทำอะไรเหรอจ๊ะ วันนี้ พิงกี้พายจะจัดงานเลี้ยงอ่ะ ฉันไม่ว่าง ฉันต้องไปทำเล็บด้วย แล้วก็ต้องไหนจะต้องทำผมใหม่ แล้วก็ต้องแต่งหน้าทำผม แล้วก็ต้องกลับไปตัดชุดอีกนะทไวไลท์ฉันไม่ว่างหรอก เอ๊ะ แต่วันนี้เธอไม่มีนัดตัดชุดไม่ใช่หรอ เออ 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 อยู่ที่นี่เถอะ ทุกคนได้จัดปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน และเพื่อนๆทุกคนก็ได้ยอมรับ พิงกี้พายกับเรนโบว์แดชเป็นเพื่อน อย่างสนิทสนม จบไปแล้วนะคะสำหรับละครโพนี่ตอนเพื่อนใหม่นะคะ ถ้าไม่ดียังไงก็ขออภัยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ